รีวิว Sonic the Hedgehog สาม Sonic สาม สนุกบันเทิง แอคชั่นจัดเต็ม ลีลาเลิศเลอ และสามารถรักษาหัวใจเอาไว้ได้อย่างเข้มแข็ง ภายใต้การนำเสนอที่ย่อยง่ายดูง่าย เดาทางง่าย แต่มัดใจใครหลายคนได้อยู่หมัด ภาพยนตร์รู้ว่าจุดเด่นและจุดแข็งของตัวเองคืออะไร และนำเสนอสิ่งนั้นออกมาอย่างกระฉับกระเฉง แทบไม่มีช่วงเวลาไหนเลย ที่ตัวหนังไม่เคลื่อนไปข้างหน้า เพราะทุกการนำเสนอเรื่องหรือตัวละคร มักพัฒนาไปกับสถานการณ์อยู่ตลอด รวมถึงสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยสำหรับการกลับมาอีกครั้งถึงสองบทบาทของนักแสดงอย่างจิมแคร์รีในบทดรอีโวโรบนิกหรือดรเอกแมนและอีกบทบาทอย่างดรเจอรัลโรบนิกที่เป็นปู่ของดรเอกแมนที่แสดงออกมาได้อย่างโดดเด่นผสานฉากขบขันของตัวนักแสดงที่ทำออกมาได้อย่างลงตัวยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนับว่าเป็นการออกแบบท่วงท่าและรังสรรค์ฉากเรื่องเสียงหัวเราะสุดจะบ้าบอออกมาได้อย่าง create มากๆมีความโดดเด่นที่แตกต่างและเฉพาะตัวแบบสุดๆเชื่อว่าใครได้รับชมแล้วจะต้องชื่นชอบกับหลากหลายฉากที่มีนักแสดงอย่างจิมแคร์รีอยู่อย่างแน่นอนคงเรียกได้ว่าในบรรดาการนำเสนอตัวละครฝั่งมนุษย์แล้วนั้นหาใครเปรียบได้ยากพอตัวกับความบันเทิงที่มาพร้อมสิ่งที่เหนือความคาดหมายที่แสนฉูดฉาดและมอบความเซอร์ไพรส์ในความปั่นของสองตัวละครนี้ ในขณะเดียวกันนี้เองการมาของตัวละครอย่างชาโดที่มากับความเท่ในมาดเคร่งขรึมสะกดทุกสายตาพร้อมเสียงที่หล่อเข้มส่งเสริมบารมีให้กับตัวละครขั้นสุดสำหรับตัวละครนี้ภาพยนตร์ก็ยังไม่ลืมที่จะใส่หัวจิตหัวใจให้กับตัวละครถือว่าเป็นตัวละครที่มีมิติและพิถีพิถันในการมอบช่วงเวลาต่อปุ่มหลังของตัวละครได้เป็นอย่างดีนับว่าเป็นสิ่งที่ดีงามและจุดประกายเป็นแรงผลักดันให้ชาโดเป็นอีกหนึ่งตัวละครในโซนิกสามที่น่าจดจำอยู่ไม่น้อยทั้งความเท่และท่าทางการปรากฏตัวที่มีเอกลักษณ์มากๆบรรดาตัวละครอย่างโซนิกและผองเพื่อนยังคงทำได้อย่างยอดเยี่ยมและยิ่งขึ้นมากกว่าเก่าโดยรวมแล้วนั้นสามารถพูดได้ว่าการมาถึงในภาคที่สามนี้เรื่องราวในโลกของโซนิกยิ่งน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆและตัวหนังเองก็มีดีมากกว่าเก่าเช่นกันชอบภาคนี้มากๆและสิ่งที่เด่นมากคือฉากแอคชั่นที่ดูเดือดอลังการใส่ไม่ยั้งหากใครคาดหวังฉากแอคชั่นใหญ่ๆเบิ่มๆโซนิกสามถือว่าตอบโจทย์แม้จะไม่ได้มีบ่อยแต่เมื่อถึงเวลาปล่อยของภาคนี้ก็จัดให้เต็มที่กันเลยทีเดียวแอคชั่นภาคนี้เด็ดมากนับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยก็ว่าได้ไม่ควรพลาดสำหรับภาคที่สามนี้ที่ดีขึ้นเรื่อยๆเป็นหนังจากเกมที่ดีพอที่จะเลือกรับชมอย่างไม่ต้องสงสัยโซนิกสามกลมกล่อมกำลังดีทุกตัวละครมีเอกลักษณ์และเส้นทางในแบบฉบับของตัวเองพร้อมความผูกพันที่ละเอียดอ่อนผ่านการนำเสนอที่ลงตัวรักทุกตัวละครในเรื่องนี้มากส่วนตัวชอบมากกว่า Deadpool and Wolverine เสียอีกสำหรับ Sonic สาม ถึงไม่ใช่แฟนเกมก็สนุกได้แนะนำเลย Sonic the Hedgehog สาม นี้มีฉากหลังเครดิต สอง ตัว ห้ามพลาด หากชอบ อย่าลืมกดติดตาม บนช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลย และพบกันในคลิปถัดไป